นั่นไม่ใช่เลยนะครับ เป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องและมีการผิดพลาด
468 ล้านครับ ในเอกสารชี้แจงครับ ค่าอาหารจัดเลี้ยงผู้มาอบรม และค่าของว่างเครื่องดื่มที่มาจัดเลี้ยงผู้มาอบรม คิดเป็น 289 ล้าน 60% ของโครงการ
เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เอาเรื่องจริงมาพูดครับ มีสสท่านหนึ่งจากพรรคฝ่ายค้านนะครับ ที่อภิปรายโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทย งบ 68 นะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมีการให้ข้อมูลที่ผิดพลาด อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่เสียหายได้นะครับ อันนี้ผมอยากจะให้มาดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายจริงคือในส่วนของปี 68 ที่เราขอนะครับ คณะอนุแล้วก็ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นที่ขอไปเนี่ย500 กว่าล้าน แล้วปรับลดมา 120 ล้านนะครับ เหลือ 468 ล้านนั้นจริงครับ โดยสำนักงบประมาณได้ปรับลดลงมา แต่รายละเอียดผมอยากจะให้ดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายครับว่าค่าใช้จ่ายจริงรายละเอียดเป็นอย่างไร
468 ล้านครับ ในเอกสารชี้แจงครับ ค่าอาหารจัดเลี้ยงผู้มาอบรม และค่าของว่างเครื่องดื่มที่มาจัดเลี้ยงผู้มาอบรม คิดเป็น 289 ล้าน 60% ของโครงการ อันนี้ย้ำนะครับ ไม่ใช่ค่าวัตถุดิบอาหารหรือใด ๆ ที่เอาไปฝึกอบรมให้กับผู้เข้าอบรม นี่คือค่าจัดเลี้ยงอาหาร 60% ของโครงการ ค่าจ้างวิทยากร 82 ล้านบาท คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจะไปส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมหลักของประเทศเราอยู่แล้ว บุคลากรภายในของท่านไม่สามารถคิดหลักสูตรหรือไปอบรมเขาได้เลยเหรอครับ ท่านต้องจ้างวิทยากรภายนอกทั้งหมด 82 ล้านบาท เพื่อมาทำเหล่านี้ ทั้งๆที่ท่านน่าจะมีผู้เชี่ยวชาญของตัวเอง
แต่ที่ขึ้นจอและนำเสนอนะครับ ทีวีรัฐสภานั้นเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และมีการผิดพลาด โดยเฉพาะที่บอกว่า 289 ล้าน เป็นค่าอาหารจัดเลี้ยงค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม นั่นไม่ใช่เลยนะครับอันนี้ค่าใช้จ่ายจริงที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็คณะกรรมการซอฟต์แวร์ได้ขอไป 544 ล้านนะครับ ซึ่งในวงเงินนั้นมีค่าใช้จ่ายทั้งหมดอยู่ 9 กิจกรรมด้วยกันครับ ตรงนี้ที่บอกว่าค่าอาหารจัดเลี้ยงนะฮะ ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม ค่าอาหารจัดเลี้ยง ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่มนั้น 289 ล้านนี่เอามาจากไหนครับ บางอย่างตัวเลขนะครับ ผมอยากจะชี้แจงว่าทุกอย่างนั้นมีรายละเอียดทุกอย่างที่ถูกต้องนะครับ เพราะนั้นตัวเลข 289 ล้านหรือ 300 ล้านเนี่ยใช้กับพี่น้อง 17,000 คนนะครับ 17,000 คน 15,000 บาทต่อคนนะครับ ซึ่งรายการนี้จะต้องจ่ายไปที่มหาวิทยาลัย แล้วก็อาชีวะทั่วประเทศที่ทำงานร่วมกับคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ที่จะอบรมพี่น้องประชาชนทั้งหมดทั่วประเทศครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะได้เรียนว่า ตัวเลขบางอย่างบางครั้งการนำเสนอแบบนี้มันสร้างความสับสนและการเสียหาย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะควรระวัง ความตั้งใจของโครงการทั้งหมดนั้นเราต้องการสร้างนะครับ ให้พี่น้องนั้นมี skill มีโอกาส เพื่อจะเพิ่มรายได้นะครับ เพิ่ม opportunity ให้กับชีวิตของทุกๆคน เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เอาเรื่องจริงมาพูดครับ ซึ่งค่าตรงนี้จะต้องไปจ่ายให้กับสถาบันต่างๆ ไม่ว่าอาชีวะ หรือมหาวิทยาลัยสังกัด อว ที่เราจับมือพันธมิตรร่วมกันทั้งประเทศเนี่ย 160 กว่าแห่ง เพราะนั้นใครที่รับผิดชอบในการจัด train ให้กับพี่น้องประชาชน งบประมาณตัวนี้จะต้องจ่ายค่าหัวไปให้กับสถาบันต่างๆ ไม่ใช่ค่าอาหารจัดเลี้ยง และค่าอาหารว่างเครื่องดื่ม อย่างที่สสท่านนั้นได้กล่าวไว้นะครับ อันนี้ผมอยากจะขอชี้แจงอย่างนี้ คืออยากจะฝากกราบเรียนว่าวันนี้เรามาร่วมกันครับ ประเทศไทยที่เราจะต้องช่วยกันสร้าง เอาเรื่องจริงมาตรวจสอบเปิดเผยกันอย่างตรงไปตรงมาครับ